อันนั้น อันนั้นใช้เป่า
อันนี้
อันนี้ใช้ดูดครับ
โอ้ใช้ดูดเลยเหรอครับ
พอดูดปุ๊บมันจะเล่นดนตรีได้เพลิดเพลินมันจะร่าเริง
จาก
อากาศเป็นยังไงพี่
ที่เราเครียดๆอยู่เนี่ยนะ
ครับผม
ได้เลยครับ
จริงฮะ
อาจารย์สาธิตให้ดูหน่อย
นะเดี๋ยวดูเดี๋ยวสาธิตให้ดู
อืมอะอาหารอะไรครับ
หาไฟครับ
ไม่เตรียมไม้พร้อม
ต้องใช้ไฟด้วยเหรอครับ
ครับผม
อาจารย์ทำเหมือนอาจารย์เชี่ยวชาญมาก
เคยไปเรียนที่อ่า แถวคลองครับคลอง
อ๋อคลองคลองขุงเหรอครับ
มาคลองเตยครับ เรียนกับหนูคลองเตยมาให้วิชามา
อ๋อ
ครับผม
เชิญครับอาจารย์
เชิญครับเชิญครับ โอ้โห โอ้โห โอ้
เฮ้ย
อาอาจารย์
มันจะล่าเริงทันที
เอา
เสียงแห้งเลยอาจารย์
มันจะล่าเริงทันทีครับ
ทำไมเสียงแห้งขนาดนั้นล่ะครับ
มันติดก้านนะ
อ๋อ
ติดก้าน
มัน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 มีก้านอยู่ที่นี่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเติมทิ้ง
อ๋อโอเค
ไม่ต้องเก่งแม่ไม่ต้องเก่งนะรับรองว่ามันไกลแม่จะไม่โดนควันหลงแน่นอน
อืม
โอ้
เนื้ออุดรดีเหลือเกิน
แล้วอาจารย์ดูดดูดอันนี้แล้วเป็นยังไงครับ ขับรถขับลา
โอ้ยถ้ากินเหล้าเนี่ยไม่ดี
คนกินกินเหล้าไม่ดี
ถ้ากินเหล้าปุ๊บเนี่ย มันจะใจร้อนนะ
ใจ
มันจะเหิมเกิม
เลือดมันสูบฉีด
อ่า มันโอ้ยมึงกินเหล้ารถปาดหน้าปุ๊บ ออกไปต่อยกัน
มีเรื่อง
เปิดประตู เฮ้ย มึงปาดหน้ากูได้ไง
อ่ะ
แต่ถ้าดูดอันนี้ไป ไม่มีเรื่องแน่นอนครับ
ถึงขนาดชนกันงั้นเลย
พอดูดไปปุ๊บรถปาดหน้าปุ๊บลงไปเปิดประตู
ว้าว
ยี
แล้วก็เอ่ยคำว่า
คุณคุณชนผมแล้ว ไม่มีเรื่องมีราว
อ๋อไม่มีเรื่องมีราวเลย
อ่าจะพูดไหมฮะ
เสร็จครับ
อ่าถือไว้
ครับ
อ่าอ่ามัดนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียกอย่าอย่าคิดว่าเป็นค่ารางวัล
เสร็จ เขาเรียกว่า
ค่ากำนน
อ๋อ เป็นค่ากำนนเขาเรียกว่าค่าครูนะฮะ
เฮ้ยค่าครูอีนี่ละคุณเขาบอกค่ากำนนมาเรียกค่าครูเฮียสอนมามาค่าครูเขามึงบ้าปะเนี่ยขอบคุณมากครับ
การที่
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะฮะ
ค่ากำนนค่าครู
ขอบคุณนะครับ สาคูถ้าไม่กินเอามาให้ได้เลยนะฮะ
อ๋อค่าครูผมไม่ได้เป็นฆาตกร
ครับผม
คือค่าค่ากำนนของครูนะครับ
เดี๋ยวเราจะเล่นดนตรีไทยนะครับ
ครับ
เป็นของขวัญของฝากนะฮะ
เชิญครับ
เอาเอาเนื้อไปไกลเสียงเสียงเริ่มแห้งแล้ว ขอเสียงปรบมือสักนิดหนึ่งครับ ในโชว์ชุดนี้
มีลูกมีหลานนะอย่าลืมนะเรียนได้
เป็นเพลงไทยเดิมครับ เป็นเพลงอ่าลาวดวงเดือน
ครับ
นะครับ ใครอยากฟังขอเสียงปรบมือสักเที่ยวหนึงครับผม
โอ้ละเนอดวงเดือนเอ่ย พี่มาวาวรักเจ้าสาวคำดวง โอ้ดึกแล้วเนาะพี่ขอลางลวง โอ้พี่เป็นห่วงครับ
เอาเอาเอาเฮ้ย
อะไรครับ
ถ้ามึงตีกันอย่างนี้ ไปตีกันข้างนอก
อะไรนะฮะ
ตีแบบนี้ไปตีข้างนอก
ไอสัตว์พูดเมื่อกี้ข้างนอกเพิ่งไล่เข้ามาเนี่ย
เออ
ที่นู่นเขาก็หนวกหูเหมือนกันครับ
ท่านที่สนใจจะเรียนนะครับ เรายังรับสมัครอยู่นะ
นี่มึงยังจะให้ลูกเขาเรียนอีก ไอ้ชิบหายไอ้ร้องพอได้ละนาดพอได้ตะพลพอได้ปีปีมึงเป่าอะไร
ครูสอนมา
ไอ้ชิบหายร้องซะยาวแม่งเป่าแตกเดียวไปแล้ว
อ๋อ เอาแต่
มันเป็นเครื่องดนตรีเป็นมนต์เสน่ห์
ความสามารถมีแค่นี้เหรอ
อ๋ออย่างว่าอย่างนั้นเลยครับ คุณพี่ ครับ ความสามารถของเขาเนี่ยฮะ สามารถตีตามคำร้องของเราได้เลยนะฮะ
เฮ้ย
เอาอย่างนี้ดีกว่า คุณร้องเพลงอะไรมาผมตีได้ทุกเพลง
เขา
จริงอ่ะ
ตีได้หมดเลยนะฮะ
เอางี้เดี๋ยวคุณร้องให้เขาตี
เอางี้ เอางี้เอาเพลงง่าย ๆ ดีกว่า
อ่า
หลวงพ่อคูณดีกว่า
ได้เปล่า
ได้อยู่แล้วเขาคนเก่งเขาเป็นครูหลวงพ่อคูณ มา
บังกันซะ
ฮะ
บังกันซะ
ฮะ
บังกันซะ
ฮะ
บอกกูซิตียังไง
อืมไม่ใช่ มึงตีได้อยู่แล้ว
หลวงพ่อคุณ
เออ อย่าให้เขาจับได้
ไอสัตว์เพลงที่นัดไม่มีเนี่ย
เฮ้ยตีได้ป่ะ
ได้กูได้ทุกเพลง
อ่ะ อย่างนั้นมึงร้องเลย
ร้องมา
เมตตามหามงคลแด่สาธุชน หลวงพ่อคูณ หลังไหลกันมาทำบุญก่อนหลวงพ่อค วยขอให้รวยให้รวย ชั่วดีอยู่ในกะโหลก มาเขกป๊อกป๊อกจำไว้ให้ดี แฮ่
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
ผิดแล้ว
มึงตีผิดแล้วมึงตีผิดแล้ว
อ้าว เมื่อกี้คุณร้องอะไรอ่ะ
ชั่วดีอยู่ในกะโหลก มาแข่งโป๊กโป๊กจำไว้ให้ดี แฮ่
นี่ไง
คุณผิดแล้ว
ไม่ผิดครับผม
โป๊กโป๊ก
อ้าวนี่ดังปุ๊กปุ๊กดังเป๊กเป๊กตรงไหนอ่ะตีตามร้องครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับเขาหน่อยฮะ
ผมตีได้
ไม่ผมไม่ตบมือให้
ทำไมอ่ะ
เก่งจริงเปล่า
ได้ทุกเพลงครับ
เดี๋ยวตีตามกู
เพลงทุ่งเอ่อเพลงลูกทุ่ง เพลงสตริงผมตีได้หมด ร้องมา
มั่นใจนะ
ครับ
อะระหังสมมาสมุทโธภควา ตีพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ตีเลย
เพลงอะไรฮะ
เพลงพระ
ใครแต่งวะ
ตีมึงเก่งจริงมึงตีเลย
เอาคุณร้องมาดิ
อะระหังสมมาสมุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ อ่ะตี
เพลงพระ
เออ
ออกแล้วบั้มไหนวะเฮีย
เฮ้ยอย่าให้เขาจับได้
เออ ขอเสียงปรบมือครับ
ได้เปล่าเออเกินแล้ว
เกินอะไรฮะ
เก่งเกรงอ่ะ
เก๊กเก๊ไม่เกิน คุณสวดมนต์เป็นเปล่า
มึงเกินแล้วกูกูแค่อรหังสมมาสมุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
แล้วผมเกินอะไร
เกรงเกรงอ่ะ
คุณสวดมนต์เป็นเปล่าอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ไอ้เก่งเก่งนี่ก็สาธุฮะ
โอ้ยรอบคอกับกูอีกว่ะ
เออ
ท่านที่จะเอาลูกท่านมาเรียนนะครับ
มึงยังจะเสียสอนอีกเหรอ ไอ้ชิบหาย
เราต้องเอาเอาเอาของเราก่อน
เออเอาก่อนเอาก่อน
พี่พี่ผมอยากฟังเพลงแบบนักร้องที่
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เสียงดีๆอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าพูดเดี๋ยวหาว่าเตรียมกัน เดี๋ยวผมร้องแล้วให้เขาตีตามเลย
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เทพธิดาผ้าสิ้น ตี
โอ้
ผมแม่ชอบแม่ชอบเทนเทนแม่ชอบเพนเทนนิดาภาคีริ้วเหรอ
ผ้า
เอาพัด
ผ้าสิ้น
แม่ชอบได้ได้แม่เขาฟังเป็นอยู่แล้ว
โอ้ตีได้ปะล่ะ
เทนนิดาพาสิ้น
เออ
ผมตีได้ทุกเพลง
คุณตีได้
ไอ้ที่ผมตีได้เพราะผมเก่งครับ
ว้าว
ไปแอคเลยแล้วไง
คุณแอคจังเลยนะ คุณร้องตีได้นะ โอเค ท่านที่จะเอาลูกท่านมาสอน
ไม่ต้องโปรโมทไอ้ที่ผ่านเขารู้เลยนะเขามาให้สอนนี่แหละ
ว่างจากงานวันไทย จะร้อนมาได้ใบข้าวค่อยค สาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่งนุ่งผ้าถุงไทยเลยหน้าสวย ด้วยแดนแรงแก้มแดง ไม่แต่งแท้เจ้าไม่เคยเหอเติมต่อดินสอพอ แม่ดอกบัวที่อยู่ในนาจะบานคอยพระหรือบานคอยแม่ ถ้าบานคอยพี่
อะไรเนี่ยอันนี้อะไรฮะ
อันนี้ลูกคอครับ
อ๋อขอโทษ
ไว้พรุ่งนี้ตอนเพลงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อะไรเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ลูกเล่นครับ
อ๋อ
คอยได้ไหมคนดี
อ้าวเดี๋ยวๆอันนี้อะไรฮะ
อันนี้ส่งลูกไปโรงเรียนครับ
อ่ามีสองลูกอีกเหรอ
ครับ
อ๋อโอเคโอเค มึงรับส่งลูกมึงชนกับรถรถเก๋งแล้วมั้ง
คนละอย่างกันครับ
อ๋อ
ขอเสียงปรบมือให้กับ คนตีหน่อยครับ ท่านที่จะเอาลูกท่านไปเรียนนะครับ
เอ้
ยินดี
ย
ไม่ต้องโปรโมท
อ่ะเชิญเลยครับ
อะอะไรอะไรครับเนี่ย
อันนี้ลูกคอ
อ๋ออันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรครับ
อันนี้ลูกเล่นนะ
เริ่มทุกคนดีมา
เอาไม้แล้วหน้าทิ้งเลยไม้เข้าแล้ว
นี่คุณนี่
ไอ้ที่ให้ใครอมไม่อมเอาไอ้โอ๊ตอม
เออ
แล้วมีตีอะไรขนาดนั้นน่ะ
เออเอา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไอ้หยอดล็อก
อ๋อ อืมมาจริงนี่ฆ่าตายซะดีกว่า
ไอ้ยอดมึงเป็นอะไรเนี่ย
อ๋อ.